ทุเรียนหมอนทองอายุหนึ่งปีหนึ่งเดือน ที่บ้านสวนเชียงรายอินทุเรียน ความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จะสังเกตเห็นว่าลักษณะใบ กิ่งลำต้น จะสะอาดนะฮะได้มาตรฐาน เพราะว่าที่นี่จะใช้ สาร เพิ่มประสิทธิภาพ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เป็น สารหลักในการดูแล ต้นไม้ของเราที่นี่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ดังที่เห็นเนี่ยนะครับ ขนาดขวด ปริมาณอยู่ที่ ห้าร้อยซีซี นะครับห้าร้อยซีซี ลักษณะลำต้นของทุเรียนจะสังเกตว่าสะอาดนะครับ มีลักษณะลำต้นที่สะอาด กิ่งก้านจะสะอาดนะฮะไม่มีรอย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เป็นงานวิจัยของดร.กร สุขเกษมจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่นำมาผลิต เป็น สารเพิ่มประสิทธิภาพ ไม่ใช่ ปุ๋ยไม่ใช่ยา คุณลักษณะของมันคือ ผลิตจาก นมผึ้ง เป็นชีวภาพ ทำให้ โมเลกุลของมัน เล็กขนาดเป็นอิเล็กตรอน นั่นเพราะว่า จุลินทรีย์ซึ่งเป็นสัตว์เซลล์เดียวเนี่ยจะใช้เป็นอาหาร ของมันได้ เมื่อเราฉีดพ่นไป อาทิตย์ละครั้งโดยอัตราส่วนผสมเนี่ยหนึ่งต่อยี่สิบ ของน้ำนะครับใช้น้อยมาก แล้วก็ฉีดพ่นลงไปในดินก็คือฉีดตั้งแต่ยอดนั่นแหละ ไปจนถึงลำต้นแล้วก็ลงไปสู่ดิน จุลินทรีย์ที่อยู่ในอากาศหรือในดินเนี่ยปกติแต่ละท้องถิ่นมันก็จะมีจุลินทรีย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเหมือนกับเอาอาหารไปให้มันมันก็จะมีการแตกตัวเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน อยู่ในดิน แล้วมันก็จะไปทำหน้าที่ ปรุงดินให้เราเป็นเหมือนโรงงานทำปุ๋ยให้เรา ขณะเดียวกัน ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ มีรากที่อ่อนแอมีรากเปราะฮะ เพราะฉะนั้นสภาพดินที่ดีดินที่ไม่มีโรคแมลงก็จะทำให้เขา แข็งแรง อาร์ ดี สองห้าหนึ่งก็เหมือนกับไปช่วยให้เขา เกิดความสมดุลของของของต้นไม้ เหมือนคนเราเนี่ยสังเกตในบางทีเนี่ย บางคนเนี่ยทานเยอะแต่ไม่อ้วนไม่แข็งแรง เพราะว่าร่างกายไม่สมดุล เช่นเดียวกันพืชก็เช่นกัน อาร์ ดีเป็นตัวไปปรับสภาพให้เกิดความสมดุลเพราะนั้นใช้ปุ๋ยนิดเดียว เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่เหมือนคนเราบางครั้งเนี่ย ทานอาหาร เวลาสั่งอาหารมาเต็มโต๊ะ กินแค่ครึ่งเดียวก็เกิดความสิ้นเปลือง เช่นกับเกษตรกรบางท่านที่ ใครเขาว่าอะไรดีก็สั่งซื้อสั่งซื้อแล้วก็มาใช้ โอเคมันใช้ได้ผลมันผลทำให้พืชเราเจริญงอกงามจริงแต่ว่าความสิ้นเปลืองมีสูงความคุ้มค่าก็เลยไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็น ผลจากการใช้ อาร์ ดี ทุกเจ็ดวันเราจะพ่น บางครั้งต้นไหนที่ มีลักษณะอ่อนแอรากไม่สมบูรณ์ก็ใช้ความเข้มข้นหนึ่งต่อห้านะฮะ ฉีด หรือลาดลาดโคน เพื่อเพื่อไปช่วยให้เกิดความสมบูรณ์ของ ของทั้ง รากและก็ดิน เพราะฉะนั้น นี่คือ เราไม่ได้ใช้อะไรมากนะฮะการดูแลของทุเรียนที่นี่ก็ดูแลง่ายๆ ตั้งแต่ เราเอาดินมาถมใหม่ดินถมใหม่คือคุณภาพแย่มาก ค่า พี เอช แค่สี่กว่า อ่า ทุเรียนเนี่ยเหมาะที่สุดก็คือประมาณ หกถึงหกจุดห้า ค่า พี เอช นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรุงดินให้ได้มาตรฐาน ก็ใช้พวกด่าง อ่าเช่นอ่าปูนขาวเข้ามาช่วยบ้าง เสร็จแล้วพอปรับดินตอนนี้ก็ยังบางที่ก็ยังห้ากว่าๆนะฮะยังไม่ได้ที่ แต่ก็ทำให้ต้นพืชของเราดีขึ้นมากนะฮะดีขึ้นมาก งดงามแล้วก็ อ่าอย่างต้นเนี้ย ปีหนึ่งเดือนเนี่ยก็ต้นนี้สูงมาก ประมาณเกือบสองเมตรแล้ว ก็เป็น การใช้ที่คุ้มค่าคือใช้ปุ๋ยนิดเดียว เราใช้ปุ๋ยคอกช่วง ก่อนปลูกนะฮะคือ เราทำเป็นหลังเต่าหรือกระทะคว่ำเนี่ย เสร็จแล้วก็เอา ต้นทุเรียน ที่ตัดรากขดออกนะฮะ แล้ววางลงไปวางลงไปไม่ต้องไปถม แล้วก็นำ ปุ๋ยคอกเอ้ยปุ๋ยหมัก คลุกๆกับดินคลุกๆกับแกบเก่านะฮะอัตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วก็ ป้องป้อง จนถึงระดับ ดิน ของปากถุงเนี่ยแค่นั้นเองรัศมีออกมาก็ประมาณยี่สิบเซนสามสิบเซน ก็ กว่าที่รากเขาจะ ออกมานะออกมาแล้วก็ กินอาหารจนมาถึงปากถุงก็ประมาณห้าหกเดือนเนี่ย ก็เออจากจากที่เราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยก็ก็พอแล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยหมักอีกรอบนึง หลังจากเดือนที่ห้าที่หกนี่นะ แล้วก็มีการเสริมด้วยปุ๋ยสูตรยี่ห้าเจ็ดเจ็ด อีกเพียงสองครั้งครั้งละหนึ่งกำมือแค่นั้นเองประมาณสองเดือนครั้งเพราะนั้น เราใช้ปุ๋ยน้อยมากนะฮะส่วน แมงรบกวนก็จะมีบ้างนะฮะมีบ้าง อาร์ ดี ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นต้นเล็กๆอยู่เนี่ย อ่าเป็นเป็นช่วงที่ อ่าเราต้องช่วยก็ใช้สารไล่แมลงมากแต่เราจะไม่ให้ลงมาถึงดินนะครับมีการพ่นในยอดอ่อน ครับก็ทำให้ ผลออกมา ประหยัด แล้วก็มีประสิทธิภาพ ดังที่เห็นอยู่นะครับ ส่วน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ณวันนี้มีขาย หลายช่องทางนะฮะใน Lazada ก็มี หรือมาที่บ้านสวนที่นี่ก็เป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อ่าสามารถให้คำแนะนำแล้วก็การใช้ของท่านได้